สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดี วันเช้าวันนี้เราจะกำลังกำลังจะขึ้นไปกิ่วแม่ปาน แต่ตอนนี้ต้องรอตีห้า ซึ่งอีกประมาณห้านาทีก็จะเปิด ตอนนี้เรามาคันแรกเพราะว่าเราเลี้ยวมาจาก บ้านป่าบงเปียงนะครับ ก็เลยเป็นการ ดูว่าเป็นคันแรก ตอนนี้คิวคันหลังต่อยาวเลย แถวยาวเลย โอเคครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเรารอเขาเปิดเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ประตูเปิดแล้วครับผม ไป ไปกัน
ไป
นะครับ เดินทาง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่กิ่วแม่ปาน เจ้าที่แจ้งว่า อ่า อุณหภูมิตอนนี้ สององศา ระดับความสูงที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ตามป้ายนะ หนาวมาก
ข้าวต้มในบรรยากาศสามองศาเย็นเย็น อุ่นไหมคะ
ดีขึ้นเยอะ
การยืนข้างหลังตู้อบซาลาเปาเป็นเลยที่ ช่วยได้
วันนี้เป็นบรรยากาศตอนหกโมงครึ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น
แสงแรกของวันนี้
เออคนเยอะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะเดินขึ้นไปเอ่อจุด ชมวิวด้านบนนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ พอดีขึ้นแต่ก็ยังยังเย็นมากอยู่ หนาวมาก อันนี้เป็นบริเวณจุดที่จอดรถนะครับ ตอนนี้เราเตรียมเข้าไปที่ไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อันนี้กลุ่มของเรานะครับ ตอนนี้เราได้ไกด์แล้วนะครับผม
ก็จริงๆเส้นทางนี้ควรจะมีเนาะเพราะเส้นทางนี้มีขึ้นมีลงแล้วก็เดินระยะทางคือสามกิโลก็ควรที่จะมี หรือว่าถ้ามั่นใจถึงว่าไม่ใช้ก็ได้
อะไรนะครับน้ำเหรอ
น้ำใช่
อ๋อ
เพราะว่าระยะทางก็คือสามกิโล ระยะทางทั้งหมดคือสามกิโล
ก็คือต้องลง
ใช่ครับต้องเตรียมน้ำคือต้องลงไปซื้อข้างล่าง
อุณหภูมิณขณะนี้นะครับสี่องศาที่ เจ็ดโมงครึ่ง หนาวมาก ตอนนี้เราเริ่มเดินทางขึ้นไปแล้วนะครับ ระยะทางประมาณสามกิโล อันนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับ มีเสียงน้ำตกด้วยครับ
วันนี้กว้างมากเลย
นี่ครับไกด์ของเรา ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อนินจาครับ
นินจาพี่นินจานะครับเป็นไกด์ของเราในวันนี้พี่นินจาจะเดินประกบหลังให้เรา เพราะว่าเราไม่รู้จะเป็นลมตอนไหน เย็นมากครับในป่า ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดพักจุดที่หกมีทั้งหมดสิบห้าจุดนะครับ ตอนนี้เราออกจากจุดพักจุดที่หกแล้วนะครับ เดินทางต่อ
ใกล้ถึงแล้วพี่
ไม่หมอกหมดแล้ว
ตอนนี้เราออกมาจากป่าแล้วนะครับ
ออกมาจากป่าแล้ว เหมือนหลงป่าไงก็ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิว
จุดชมวิวแลนด์มาร์คของตรงนี้
ของกิ่วแม่ปาน นี่ครับวิว รอบๆกิ่วแม่ปาน
เราลงไปไม่ได้แต่ตัวกวางผายิงผาอยู่ได้
อืม
วิ่งตามวิ่งตามหน้าผาได้เลย
อ๋อ
ชันอย่างเงี้ยมันขึ้นได้ด้วยครับ
ใช่ขึ้นได้ครับ
โอ้โห
เคยเห็นไหมพี่
บ่อยครับถ้าเป็นตัวกวางผาเจอบ่อยแต่เลียงผา เหลือน้อยนะครับเลียงผาเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วครับ หาตัวยากครับตอนนี้คือต้องรอให้แสงแดดส่องเข้าถึงปุ๊บแล้วก็ตัวนี้ก็จะออกมารับแดดแล้วก็มีโอกาสได้เห็น แต่ถ้าอยากเห็นจริงๆเราต้องมีแบบกล้องส่องทางไกลจะได้หาตัวได้ง่าย
มันเดินแถวนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเดินขึ้น
จริงเหรอ
ตามหน้าผาตรงนี้ทั้งข้างล่างขึ้นมาตรงนี้หมดเลยแต่ตรงนี้คือ
แล้วอันนี้ไม่กลัวคนเหรอคะ
กลัวคนใช่ครับกลัวคนจะไม่ค่อยขึ้นมาตรงนี้จะอยู่ข้างล่าง นี่ก็ขึ้นมาเหมือนกันแต่ขึ้นมาตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆนะครับ
บลูเบอร์รี่ปะเนี่ย
เคยเห็นเคยเห็นเข้ามาตอนเช้าๆมารอก็เห็นขึ้นมาอยู่
อันนี้คือเขามากินอะไรอะคะ
ก็กินไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้เป็นต้นนี้จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่มีลูก
จริงเหรอ
ใช่ ก็กินตัวนี้กิน
นี่คือต้นบลูเบอร์รี่
ที่มันเป็นเม็ดเล็กๆแดงๆ
ใช่ครับแต่ยังไม่สุกนะนี่ยังไม่สุกนะครับ
อืม
ถ้าสุกลูกจะใหญ่กว่านี้เราออกเป็นสีม่วงๆขาวๆ
นู่นไง
อันนั้นเหรอ
นู่นน่ะนั่นน่ะม่วง
พวงใช่ไหม
โอ้ยเพิ่งรู้ว่านี่คือบลูเบอร์รี่
ใช่
เพราะเราเห็นแต่แบบแดงๆแล้วก็อะไรวะอะไรวะ
หากินง่ายเนาะเนี่ยเพราะอยู่ข้างทางเหมือนแบบเป็นหญ้าต้น
เออเป็นเหมือนต้นหญ้าอยู่ที่นี่หากินง่าย
นี่เป็นสันเขาที่มีความกว้างประมาณแค่หนึ่งถึงสองเมตร อันนี้ก็เป็นความหมายของว่าเกี่ยวก็คือแคบๆหรือว่าเล็กๆส่วนแม่ปานคือดอยที่เราอยู่ตรงนี้เป็นดอยแม่ปานดอยของแม่ปานข้างล่างตรงนี้จะเป็น ต้นน้ำน้ำตกแม่ปาน
เดินมาตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อเลยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อก๊อฟครับ
ก๊อฟแป้ง มนกับบีครับ
ครับ
ถึงทางแยกครับไปทางไหนครับ
ข้างบนจะขึ้นไปชมวิวพระธาตุจะขึ้นไหมครับถ้าขึ้นเราก็ขึ้นไปชมวิวข้างบนถ้าไม่ขึ้นเราก็เดิน
ขึ้นไปไกลไหมครับ
จะกลับร้อยเมตรครับ
หมายถึงว่าเห็นเห็น
เห็นวิวพระธาตุลงมา
เดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็มองเห็นพระธาตุอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เราก็ชมวิวเสร็จก็เดินย้อนกลับมาเฉยๆจะไปไม่ถึงพระธาตุก็ขึ้นไหมครับ
มีได้หมด
ได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็ได้
บีขอไปก่อนแล้วกัน
ได้ได้ค่ะ
ล่วงหน้าไปก่อน
เหนื่อยน้อยกว่าแต่บอกทางหนูด้วย
ขวา
ขวาใครวะ
ขวาพี่อ่ะต้องซ้ายบีอ่ะ
มันเหนื่อยน้อยกว่าแต่มันไม่ไม่เห็นทางข้างหลัง
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชมวิวพระธาตุนะครับ โดยเป็นทางแยกขึ้นมาหนึ่งร้อยเมตร
โอ้
เออเสียวลื่นเลย
พาปุ๊บลงเลยค่ะ ถ่ายคู่ไหม
ถ่ายคู่ไหมแป้งถ่าย
เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งนะหนึ่งสองสาม ตอนนี้เรากลับเข้ามาเดินในป่ากันอีกแล้ว
น่าจะได้เป็นคี
เมื่อกี้ที่เราไปชมก็คือจุดชมวิวพระธาตุ ทั้งสององค์นะครับ
เป็นพระธาตุอะไรนะนภเมธนีดล กับสิริภูมิ
นู่นครับเราต้องขึ้นไปบนนู้น
ฮะ
นี่ไง ขึ้นลงเขาเสร็จก็ต้องขึ้นเขาต่อ
กางเต็นท์นอนตรงนี้แป๊บนึงได้ไหม
บริเวณนี้จะมีลำธารไหลลงมาข้างล่างครับ ตอนนี้เราอยู่ในหุบหุบเขา เนี่ยเขาล้อมรอบอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เดินขึ้นแล้วครับ ขึ้นบันได
เดินข้างนอก เหนื่อยกว่าเดินข้างใน
เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยเมตร จะถึงทางออก ก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ
เฮ้ยแมลงบินเข้าปาก
ระยะทางข้างหน้าเหลืออีกประมาณสองร้อยเมตร แต่ขึ้นเขานะ
อืม
ไป เดินต่อครับผมเดินต่อ ตอนนี้เราถึง ทางแยก ตอนที่เราขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เราถึงที่ทำการของอุทยานแล้ว นี่ครับ สองร้อยผมให้เพิ่ม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอแลกเฟซแลกไลน์หน่อย
ได้ครับพี่
เจอกันที่นนทบุรี
ได้ครับ
โอเคเจอกันแยกย้าย
ครับเดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวต้มนี้ก่อน
ได้ครับสิบเจ็ดแล้ว
เมื่อกี้สิบ
ใช่เราขึ้น
เราขึ้นตอนเราขึ้นตอนสี่แต่ที่ผมที่ผมมาถึงอะสอง
เป็นเลขสอง
ตอนตีสี่ครึ่ง ไอ้ตีห้า นะครับแล้วเจอกัน
บ๊ายบายพี่เจอกัน
ครับ
สวัสดีค่ะเดินทางกลับไปดี
เดินทางปลอดภัยครับ เราลงมาจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้อุณหภูมิบริเวณนี้อยู่ที่สิบเจ็ด
เจ็ด
องศา
แดดก็ไม่ได้มีความอุ่นเลย เย็นเหมือนเดิม
มีแดดนะแต่มันก็ยังเย็นอยู่
ซาลาเปาอยู่นู้น
หาอะไรกินก่อน ตอนนี้มาถึงร้านขายของชำขายอาหารนะครับ ก็จะมีซาลาเปา มีหมั่นโถ มีไอติม
ป้าแนะนำให้กินไอติมตอนนี้ประชดความหนาวเย็น
แล้วอยู่อย่างนี้แหละ
ฮัลโหล
มีโชค มีโชค มันมีโชคกัน เฮ้ยคือมีโชค
มีโชค หลังจากที่เรากลับจากกิ่วแม่ปาน เมื่อสักพักมาเนี่ย เราก็มากินข้าวนะครับ แต่กับข้าวมื้อเนี่ย เดิมทีมันต้องเป็นมื้อเช้า ซึ่งเราออกตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เขาก็เลยเอามาเป็นช่วงช่วงเที่ยงให้ ก็โอเคนะ ข้าวมีข้าวผัด มีไส้กรอกฮอทดอก โอเคครับผม ขอตัวกินข้าวก่อน
ก็ ตั้งแต่กลับจากกิ่วแม่ปานตอนสักประมาณบ่ายโมงใช่ไหม
ใช่
กลับมานอนเล่นที่นี่อากาศดีนะ
นอน นอนยาวเลย
นอนยาว เพราะว่าอยู่ในบ้านไม่ร้อนแต่แดดแรงแต่ก็มีลมเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาสัก ห้าโมงครึ่งเตรียมกินข้าวอยู่ กับข้าวมีอะไรบ้าง วันนี้ก็มีปลาทอด แล้วมีไก่ทอด มีไข่เจียว แล้วก็มีผัดผัก ก็เห็นเมนูนี้ทุกคนอาจจะไม่น่าเชื่อว่ามันแค่ คืนหนึ่งคนละห้าร้อยบาทเอง อืม เราที่พักที่นี่ ตอนกลางคืนนอนก็ไม่ร้อนเลย หนาวกว่าเดิมด้วย เพราะว่าลมพัดเข้าหน้าต่างแบบ ตึงตึงตึงตลอดเวลา ยันเช้า พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูทะเลหมอกกันหน้าบ้าน
จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ เราจะมีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเราเป็นคนที่นกเรื่องทะเลหมอกทุกที่ที่ไป
เดี๋ยวมา
ตั้งแต่ช่องเย็นเอยอะไรเอย
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน นี่ครับสังเกตเม็ดเม็ดข้าวนะครับ มันจะคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นเป็นเม็ดกลมๆนะครับ น่าจะเป็นการปลูกจากที่พื้นนาบริเวณนี้ครับ นี่ก็เป็นคืนที่สองที่เราอยู่บ้านป่าบงเปียงนะ
อืม
ก็แบบอยู่แบบ slow life
อยู่แบบเงียบ
เงียบๆ มองดาวมองภูเขา ซึ่งตอนนี้มืดหมดแล้ว บริเวณบ้านมืด มืดตึ๊บเลย ถ้ามองท้องฟ้าอาจจะเห็นดาว
ดาวเต็มท้องฟ้าเลย ใหญ่โต
อืม ก็โอเคนะบาง
แล้วก็เห็นทางช้างเผือกด้วย แต่ก็ดีนะ มาพักช่วงที่แบบว่า ไม่ใช่วันหยุดยาว
อืม
เรามาพักช่วงที่แบบวันนี้ทุกคนทำงาน แล้ว มันก็เลยดูสงบไปอีก คือพูดอะไรกันเนี่ย ก็คือสามารถได้ยินจนแบบถึงฝั่งตรงข้ามได้เลยทีเดียว อืม
คืนที่สองอากาศไม่หนาวเท่าคืนแรก แต่ก็ยังเย็นอยู่
วันนี้เย็น แต่เมื่อวานหนาวเลย
อืม
เพราะเมื่อวานลมแรงมาก ตอนกลางคืน ยิ่งดึกยิ่งแรง
อืม สามชั้นก็ไม่อยู่
สามชั้นก็เอาไม่อยู่ ห่อผ้าห่อคอใส่ชุดกี่ชั้นก็เอาไม่อยู่ พรุ่งนี้จะไปเดินซื้อของฝากที่ตลาดแป๊บนึง
เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องกลับ
ใช่
เจอกันพรุ่งนี้
บาย
บ๊ายบาย
พูดไนท์บ๊ายบาย Morning เช้าวันนี้วัน วันนี้วันเดินทางกลับแล้ว ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ตื่นมา บรรยากาศแบบว่าเย็นกว่าเมื่อวาน นิดนึง แต่เมื่อวานเย็นกว่า เอ๊ยยังไง ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ <laughs> ตอนนี้น่าจะเจ็ดโมง
เจ็ดโมงมั้ง
พระอาทิตย์ขึ้นข้างหลัง ซึ่งทางวิวเราจะไม่เห็น จะเห็นแต่ทะเลหมอกข้างหน้า นู่น อยู่ไกลๆ วันนี้ไม่นกทะเลหมอก แต่ทะเลหมอกไม่มาหน้าบ้านแค่นั้นเอง ก็จะอยู่ไกลๆทางนู้น อยู่รอบๆบ้านเรา เดี๋ยวมาดูมื้อเช้า เขาให้มื้อเช้ามาแล้ว นี่นะคะ เป็นมื้อเช้าของเรา ก็จะมี ข้าวต้ม ร้อนๆ แล้วก็มี น่าจะเป็นไข่ลวกเนาะ หรือไข่ต้ม
ไข่ไข่ลวก
ไข่ลวกเขาให้มาสี่ฟองเลย แล้วก็มีกระเทียม แม็กกี้ กล้วย ส้ม นี่คืออะไร พุทรา
พุทรา
อืม นี่คือ คอร์สมื้อเช้าของเราวันนี้ วิวแบบนี้ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าทะเลหมอกอยู่ตรงนู้น เห็นไหม รอบบ้านเราเลย บรรยากาศเงียบสงบมากๆ มีเสียงไก่ขันเป็นระยะระยะ อ่า กินข้าวเช้ากันก่อนดีกว่าเนอะ
เดี๋ยวเราจะต้องเช็คเอาท์ออกจาก บ้าน ระเบียงนานะครับ บ้านป่าบงเปียง เดี๋ยวเราจะไป ไปไหนกันต่อนะ
ไปกาดต้นพยอม ไปซื้อของฝาก
แล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วก็จะกลับบ้านละกรุงเทพ กลับสู่ความเป็นจริง โอเคครับผม
ถึงแล้วตลาดต้นพยอม หรือเขาเรียกกันอีกชื่อว่าตลาดสุเทพ มีหลายร้านให้เลือกเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนก่อนดี เดิน survey ก่อนละกัน
เป็นกระจกแก้วกระจกค่ะ น้ำพริกมีเผ็ดน้อยเผ็ดมากจ้ะ
Landing แล้วที่ดอนเมือง เป็นเวลา หกโมงสี่สิบพอดี ตอนนี้หูอื้อมากๆ เพราะว่าไม่สามารถได้ยินอะไรข้างๆเลยทีเดียว
แป๊บๆไปเชียงใหม่กรุงเทพอะแบบเดียวชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงเดียว ไว้เจอกันทริปหน้า ทริปหน้าไปไหนก็ติดตามต่อแล้วกันนะบ๊ายบาย
ๆอืมบ๊ายบายครับผม